นี่มื้อนี้กินอาหารนอกบ้านครับ กินอาหารนอกบ้านร้านจีนครับ ร้านจีนที่มีชื่อว่าไหลหวาครับนี่ อาหารจีนเพิ่นว่า กินเนื่องในงานวันเกิดครับวันเกิดเจ้าของเองล่ะครับนี่สิบสองตุลาอาทิตย์หน้าครับ เสาร์อาทิตย์หน้าแต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าทำงานครับ ก็เลยต้องกินก่อน เขามีแต่กินกินวันเกิดย้อนหลัง อันนี้บ่ย้อนหลังนะครับกินก่อนวันเกิดครับนี่ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หน้าเฮ็ดงานครับเสาร์อาทิตย์นี้หยุดครับกอมันนี่ ก็เลยไปกินก่อน สองตุลาบ่มีเวลาครับเฮ็ดงาน ก็เลยต้องกินก่อนครับนี่เสร็จเรียบร้อย ลีโอกินไอติมต่อครับนี่แซ่บๆเลยลีโอบอกครับ สุดยอดเลย ไหลหวาครับไหลหวา อาหารไหลหวา อืม โอ้ ของมักลีโอเลยครับนี่ ทั้งกินทั้งห่อครับนี่กินเสร็จเรียบร้อยห่อกลับบ้านพอ